สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะดิฉันเป็นตัวแทนของกลุ่มนะคะ จะมานำเสนอวิเคราะห์อัตราส่วนทางการเงินนะคะ ของบริษัท Tipco และบริษัทมาลีค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราจะมาดูรายละเอียดเบื้องต้นของบริษัทมาลีกรุ๊ปจำกัดกันก่อนนะคะ บริษัทมาลีนะคะ ได้จัดตั้งบริษัทนะคะ ชื่อว่าโรงงานสามพรานนะคะ เมื่อพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะคะ ต่อมานะคะก็ได้เปลี่ยนแปลงนะคะ เป็นชื่อบริษัทมาลีกรุ๊ปจำกัดมหาชนนะคะ ในส่วนของสัดส่วนรายได้นะคะ ของบริษัทมาลีกรุ๊ปนะคะ ก็คือมูลค่านะคะจากการจำหน่ายนะคะ ในประเทศนะคะ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็จากการจำหน่ายนอกประเทศ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ต่อมานะคะ รายละเอียดเกี่ยวกับบริษัท Tipco ฟู้ดจำกัดนะคะ ก็คือบริษัทนะคะเป็นที่รู้จักกันในนามบริษัทสับปะรดไทยจำกัดมหาชนนะคะ ก่อตั้งนะคะในปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้า นะคะ ต่อมานะคะก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นบริษัท Tipco ฟู้ดจำกัดนะคะ ภายใต้สัญลักษณ์ Tipco นะคะ ซึ่งทั้งสองบริษัทนี้นะคะดำเนินธุรกิจนะคะ เป็นผู้ผลิตและก็จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผลไม้กระป๋องและน้ำผลไม้ ยู เอช ที และก็พาสเจอไรส์ค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูการเปรียบเทียบนะคะ สัดส่วนรายได้ของทั้งสองบริษัทนะคะ พบว่าบริษัทมาลีนะคะ จะมีสัดส่วนรายได้ที่มากกว่าบริษัท Tipco ค่ะ ความเสี่ยงของแต่ละบริษัทนะคะ มาดูมาลีกรุ๊ปกันก่อนนะคะ ความเสี่ยงนะคะก็คืออย่างเช่น ความผันผวนของปริมาณและก็ราคา ความเสี่ยงทางด้านการแข่งขัน ความเสี่ยงทางด้านการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนะคะ และความนิยมของผู้บริโภคค่ะ ต่อมาความเสี่ยงของบริษัท Tipco นะคะ ก็คือจากสภาวะตลาดน้ำผลไม้นะคะ เริ่มที่จะถดถอย ข่าวลือในโซเชียลนะคะ ภัย ภัยคุกคามในในโซเชียล แล้วก็ความเสี่ยงจากระบบการจัดการนะคะ แล้วก็การวางแผนทรัพยากรค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูอัตราส่วนทางการเงินของบริษัทกันบ้างค่ะ ด้านแรกนะคะ เป็นอัตราส่วนนะคะ สภาพคล่องนะคะ เราจะเห็นว่าเมื่อเปรียบเทียบแล้วนะคะ บริษัท Tipco นะคะ จะมีอัตราส่วนสภาพคล่องที่ดีกว่าบริษัทมาลีนะคะ เนื่องจากว่าบริษัท Tipco จะมีหนี้สินที่น้อยกว่าบริษัทมาลีค่ะ ซึ่งนะคะเราจะมาคิดเป็นอัตราส่วนเงินเดือนสะพัดกันนะคะ ก็คือคำแนะนำที่อยากจะบอกก็คือบริษัทมาลีกรุ๊ปนะคะ ควรที่จะลดหนี้สินหมุนเวียนนะคะ เช่นเงินกู้ระยะสั้นนะคะ ให้น้อยลงนะคะ หรือว่าอาจจะผลิตเพิ่มเพื่อสร้างรายได้ให้กับบริษัทเพิ่มขึ้นค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูอัตราส่วนที่สองนะคะ ก็คืออัตราส่วนแสดงประสิทธิภาพนะคะ ในการดำเนินงานนะคะ เมื่อเรานำมาเปรียบเทียบนะคะ จากกราฟนะคะ เราจะเห็นได้ว่าบริษัทมาลีจะมีประสิทธิภาพในการทำงานที่ดีกว่าบริษัท Tipco นะคะ เนื่องจากว่าบริษัทมาลีจะมีสินค้าคงเหลือที่น้อยกว่าบริษัท Tipco นะคะ จากการที่เราคิดนะคะ ก็คืออัตราส่วนหมุนเวียนของสินค้าคงเหลือค่ะ ก็คือบริษัท Tipco ฟู้ดนะคะ ควรลดสินค้าคงเหลือให้น้อยลงนะคะ โดยอาจจะทำกลยุทธ์ทางการตลาดเพิ่มเติมนะคะ อย่างเช่น การโฆษณาหรือว่ามีโปรโมชั่นเพื่อดึงดูดให้ลูกค้าสนใจมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ ต่อมานะคะก็คืออัตราส่วนแสดงความสามารถในการกู้ยืมหรืออัตราส่วนด้านหนี้สินนะคะ ก็คือเมื่อเปรียบเทียบแล้วนะคะ เรารู้ว่าความสามารถในการกู้ยืมหรือว่าอัตราส่วนหนี้สินนะคะของบริษัท Tipco จะดีกว่าบริษัทมาลีนะคะ เนื่องจากว่าบริษัทมาลีมีหนี้หนี้สินที่ค่อนข้างเยอะกว่าบริษัท Tipco เยอะเลยทีเดียวค่ะ ต่อมานะคะจากหนี้สินนะคะ เราคิดได้จากอัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนของเจ้าค่ะเจ้าของนะคะ ซึ่งคำแนะนำที่อยากจะบอกก็คือ บริษัทมาลีกรุ๊ปนะคะ ควรที่จะลดหนี้สินลงค่ะ เช่น ลดการกู้ยืมระยะสั้น และก็การกู้ยืมระยะยาวให้มีความน้อยลงนะคะ แล้วก็อาจจะทำกำไรให้บริษัทเพิ่มขึ้นนะคะ เช่น พยายามลดต้นทุนการผลิตให้ได้มากที่สุดค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูอัตราส่วนสุดท้ายนะคะ ก็คืออัตราส่วนแสดงความสามารถในการทำกำไรนะคะ เราพบว่าเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วนะคะ บริษัทมาลีนะคะ จะมีอัตราส่วนแสดงความสามารถในการการทำกำไรได้ดีกว่าบริษัท Tipco นะคะ เนื่องจากว่าบริษัทมาลีมีกำไรขั้นต้น และก็มียอดขายที่มากกว่าบริษัท Tipco นั่นเองค่ะ โดยส่วนนี้นะคะเราจะคิดจากกำไรจากการดำเนินงานต่อยอดขายนะคะ ซึ่งบริษัท Tipco ฟู้ดนะคะควรเพิ่มยอดขายให้มากขึ้นนะคะ เช่น การทำกลยุทธ์การตลาดให้มีความน่าสนใจ พยายามพยายามลดจำนวนลูกหนี้ให้น้อยที่สุดค่ะ ต่อมานะคะเรามาดู กันที่สรุปผลการวิเคราะห์ค่ะ ก็คือโดยภาพรวมนะคะทั้งทั้งสองบริษัทนี้นะคะไม่มีความแตกต่างอะไรกันมากค่ะ ก็คืออาจจะมีความแตกต่างกันที่ลายของการผลิตนะคะ อย่างเช่น บริษัท Tipco นะคะจะมีหน้าร้านเป็นของตัวเองนะคะ มีการผลิตน้ำผลไม้ปั่นนะคะ ส่วน บริษัทมาลีนะคะจะไม่มีหน้าร้านเป็นของตัวเองนะคะ แล้วก็จะมีการรับจ้างผลิตจากบริษัทต่างๆ เช่นนมนะคะพาสเจอร์ไรซ์ของฟาร์มโชคชัยค่ะ โดยถ้ามองในมุมของนักลงทุนนะคะ เราจะพบว่าทั้งสองบริษัทนี้แทบไม่แตกต่างอะไรกันมากนะคะ เนื่องจากว่าสองบริษัทนี้ให้กำไรต่อหุ้นนะคะ ที่ใกล้เคียงกันมากเลยทีเดียวค่ะ ท้ายที่สุดนะคะ ตลาดเครื่องดื่มผลไม้จะไปได้ไกลกว่านี้นะคะ ถ้าหากว่ามีนวัตกรรมใหม่ๆที่ดึงดูดใจผู้บริโภคนะคะ แล้วก็สามารถเขย่ากระเป๋าเงินของผู้บริโภคได้ที่สำคัญนะคะ ต้องไม่ลืมว่าคู่แข่งของน้ำผลไม้พร้อมดื่มเนี่ยนะคะ ในยุคนี้จะไม่ใช่มีแค่แบรนด์น้ำผลไม้อีกต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ